เนป็นของเล่นนั่นแหละเห็นเป็นของเล่นน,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 ลนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว,ยวก็จะสร้างให้เป็นครูนี่ไม่สนใจกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไม่ใช่ครูหนูไม่ใช่ครูเพื่อนเต็มห้องบอกไม่ใช่ครูบะหนูมีลูกนม่ไม่มีหลานสอนบ่มึงสะปึกตายมันเหี้เพื่อนเป็นกษัตริย์ก็เป็นได้ตัวสมมุติเอาไหมแต่ประธานโวษสูติบัตรมันสมมุติไม่ได้เลยไปหาวอลเลนเ้อ <laughs> ระเบียบยี่สิบสามข้ออยู่ไม่ครบหัวระวังไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอยู่ครบหน้าการะดาษแล้วมันจะไดะ้มันต้องอยู่ไม่ครบหัวเหมายไหมหัวข้อมันยี่สิบสามหัวข้อเนี่ยคุณจําไม่ได้คุณพูดไม่ครบทุกหัวข้อมันใหญ่เนื้อเรื่องเดือนก่อนไม่ครบยี่สิบสามกอนก็จบเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องฟังให้มันมากรอเทนกับชุดเก้าสิบห้าอยู่ตรวจประมาณหกวันเละต่อชุดหนึ่งอะพาะมันเยอะ